สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่ Roast and พี่บอน เป็นโรงคั่วกาแฟนะครับ ที่มีชื่อเสียงมากๆมากๆ แล้วก็มีเพจด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของกัน ซึ่ง บอกว่าที่นี่คือกาแฟสูตรเด็ดที่ส่งให้กับหลายร้านในกรุงเทพร้านดังๆมาแล้ว นี่คือพี่บอนครับ
กำลังจัดของอยู่เลยก็เลยต้องทรยศ
เครื่องคั่วมูลค่าสูง
เป็นเครื่องครัวนะครับ อุปกรณ์ หลักๆนะครับก็จะมีเครื่องคั่ว เครื่องบดกับต้มน้ำเอาไว้ชิมกาแฟนะครับ ก็หลักๆของโรงคั่ว
แล้ว ซึ่งดังนั้นวันนี้ผมก็จะได้ชิมกาแฟพี่บอนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
เย้
กาแฟวันนี้เป็นกาแฟจาก น่าจะแถวแถวดอยช้าง เขาเรียกว่าดอยม่อนลาน
ดอย
ดอยม่อนลาน
ม่อนล้าน
ใช่เป็นหมู่บ้านที่ พี่ที่รู้จักกันนะครับเขาไปช่วยทำ process
อ่า
เขาทำ process โดยการ อันนี้เป็นความเข้าใจแบบง่ายๆนะครับเป็นการใช้การตาก ผลกาแฟทั้งผลแต่เราไม่ได้ตากด้วยแดดอย่างเดียวเราใช้ลม เพราะว่าดอยเนี้ยลมมันแรงพี่เขาก็เลยไปทำโรงตากไว้ ที่ดอยนี้โดยให้ลมพัดผ่านเมล็ดกาแฟ
โอ้โห
ให้ผลกาแฟ
ดังนั้นมันจะมีความอร่อยที่สูงกว่า การตากด้วยแดดทั่วไป
คือปกติถ้าเราทำ process กาแฟเรามีหลักๆ3 process
ครับ
process แรกเราเรียกว่า wash process process เนี้ยหรือ wet process เนาะเปียก
ครับ
กับการทำแบบเปียก
อ่าฮะ
แบบเปียกคือเราจะปอกเปลือกกาแฟตั้งแต่แรกเลยปอกเปลือกแดงๆมันออกแล้วก็
ครับ
เอาไป แช่ไว้ในน้ำ ระหว่างการแช่มันจะเกิดปฏิกิริยาระหว่างตัวเอนไซม์ที่อยู่ไม่ใช่เอนไซม์สิเป็นพวกแบคทีเรียพวก มี ยีสต์มีอะไรที่มันเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำของพื้นที่นั้น
อยู่ใน ต้องใช้น้ำ <laughs> น้ำแสดงว่าใช้น้ำประปาไม่ได้
พื้น ใช้น้ำประปาไม่ได้เขา
เอ่อ
คนแถวทำกาแฟเขาจะใช้น้ำธรรมชาติแหละ น้ำที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติเพราะฉะนั้นแต่ละที่ก็มีแร่ธาตุมีจุลินทรีย์ที่ต่างกัน
อุ้ย
มีผลต่อรสชาติกาแฟด้วย
โอ้เออมันซับซ้อนนะ
ถ้ามันมีเชื้ออะไรที่ต่างกันไปอ่ะ
อ่า
มันก็จะหมักน้ำตาลหมักอะไรออกมาได้น้อย
อ๋อ
อันเนี้ย process เนี้ยต้องใช้น้ำเยอะเลยเรียก wet process
ครับโอเค
wash process พอหมักเสร็จก็จะเอามาล้างเมือกกาแฟที่ถูกจุลินทรีย์ย่อยสลาย พอปอกเปลือกไปแล้วมันจะเป็นเมือก
อ่า ครับ
แบบเป็นเจลเจลที่ถ้าเราไปจับมันนะมันจะเป็นเจลลื่นๆ
อืม อ่าฮะ
อันนั้นนะเรียกว่าเมือกกาแฟเขาก็จะล้างจนเมือกเนี่ยหายไป เหลือเป็นกะลากาแฟ
ครับ แล้วกะลากาแฟ
ซึ่งไม่มีในนี้
โอเค
ก็พอเป็นกะลาแล้วอะ เราก็จะเอากะลาเนี้ยไปตากบนแคร่ไปตากบนอะไร
ครับ
การตากเนื่องจากว่ามันเหลือแค่กะลา
อืม
การตากก็จะใช้เวลาน้อยลง
ครับ
ก็เกษตรกรก็จะสบายในช่วงตากเพราะว่ามัน
อ่า
ถูกล้างมาแล้วเกิดจุลินทรีย์เจือปนปนเปื้อนอะไรเนี่ยยาก
ครับ
เขาก็เลยเหมือนเมืองไทยก็มีน้ำเยอะ เขาก็เลยนิยมทำวิธีนี้มา โดยที่เขาก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันมีวิธีอื่นด้วย
อืม อ่า
เออเขาก็สอนกันมาแต่วิธีนี้ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยน
แต่เขาก็ทำวิธีนี้ อ่า ครับ
พอมาถึงยุคปัจจุบันก็คือความรู้เข้าไปถึงแล้ว
อืม
มันก็มี process อื่นๆ อย่าง process หลักๆ อีกอันหนึ่งก็คือ dry process ก็คือเอา
อืม
กาแฟเนี่ยเราไปตาก ทั้งขนเชอร์รี่เลย ตากจนมันแห้งไปทั้งขนนั่นแหละ
อ่า
ซึ่งกระบวนการเนี้ยมันก็คือเนื้อกาแฟน้ำตาลที่อยู่ใน เนื้อกาแฟเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะซึม ผ่านเข้าไปถึงตัว
อ๋อ
เมล็ดกาแฟได้มากกว่า ก็จะได้กาแฟที่มีความหวานมากกว่า wash
ครับ
อ่า
โอ้โห
แต่ว่า
อืม
วิธีการเนี้ยก็คือเมืองไทยมีความชื้นสูง
อืม
ตอนตากก็คือต้องพยายามตากให้มันจะตากยากเพราะว่ามันมีโอกาสเกิดเชื้อราระหว่างการตาก
อ๋อใช่ใช่
ก็เกิด เป็น defect เกิดเป็นอะไรเกิดขึ้น มันมีความเสี่ยงสูงทำยากก็
ครับ อืม
ราคาก็จะสูงในพื้นที่ถ้าเป็นทำที่บ้านเราก็จะสูงแต่ว่าพวกนี้จะใช้กับพวก
อืม
แอฟริกา พวกเอธิโอเปีย พวกเคนยาอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบใช้วิธีนี้กันที่
อืม
ตากเพราะเขาไม่น้ำเขาไม่เยอะเหมือนบ้านเรา
ครับ
สุดท้ายก็จะเป็น semi wash อันนี้เกิดทีหลังสุด ก็คือปอกเปลือกแล้วก็ไปตากทั้งเมือก
อืม อ่าฮะ
ก็จะแห้งเร็วกว่าแบบแรก แล้วก็ยังมีน้ำตาล
เหลืออยู่
เข้าไปได้
ครับ
ก็ด้วยเนื้อกาแฟที่มันยังเหลืออยู่ที่เปลือกชั้นนอกสุดตอนเราตาก
อืม
มันก็จะได้กาแฟที่มีรสชาติหวาน แล้วก็หมักน้อยลง มีความหมัก
ครับ
เรียกอะไร ferment มันจะเหมือนเราไม่ต้องการรสชาติที่มันหมักมากเกินไปอ่ะ
อืม
คือถ้าตากแล้วก็หมักจนคุมไม่ได้ มันจะกลายเป็น จากที่เราจะได้เป็น หมักเป็นน้ำตาลเฉยๆอ่ะมันอาจจะกลายเป็นแอลกอฮอล์หรืออาจจะกลายเป็นกรดอะซิติกไปเลย
ครับ โอ้โห
ซึ่งมันจะกลายเป็นรสชาติเหม็นหมักอ่ะ
อ่า ครับ
อืม
กรดอะซิติกก็คือน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชู
ใช่ ให้นึกถึงเวลาที่ถ้ากินกาแฟที่เรียกว่ากาแฟที่ติด ferment นะ
อ่าฮะ
ให้นึกถึงเราไป ดมกลิ่นหญ้าที่มันเน่า
โอ้โห
เออ
ฟินไม่ใช่
เออ มันจะแบบอ๋อ คือพี่อ่ะมันการกินกาแฟเนี่ยถ้าเติ้งดูอ่ะมันจะ มีรสชาติกาแฟอะไรในกาแฟมีรสชาติอยู่เยอะเลยมันเรียก
ครับ
flavor flavor คืออโรมาบวกกับ taste จะกลายเป็น
โอ้
flavor ซึ่งอันเนี้ยจะบอก flavor ของกาแฟพอดียังไม่ได้เอาใส่กล่อง
โอ้
ไม่รู้ว่าเติ้งจะมา
นี่มีรสชาติกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มันจะไล่ตั้งแต่ความละเอียดน้อยๆก็คืออยู่วงในเนี่ยก็มี fruit มี
ครับ
floral ก็จะเป็นรสชาติที่ดี ที่มันควรจะมีอยู่ในกาแฟฟุ้งฟิ้งทั่วๆไป
โอ้
อย่างช็อกโกแลตอย่าง sugary เนี่ยคือกาแฟทุกตัวมันมีอยู่แล้วคั่วออกมายังไงมันก็จะได้พวกนี้
อ๋อ
มากน้อย แต่ว่ามันจะเหมือนแบบความสดชื่นความอะไรมันจะอยู่ที่สองตัวนี้
ครับ ครับ
ส่วนอันอื่นๆอ่ะมันก็จะเป็น อย่าง nutty อ่ะก็ชัดเจนเป็นพวกถั่วต่างๆ มันก็แล้วแต่คนชอบนะไอ้ฝั่งเนี้ย
อ่า
มันก็จะเป็นคนที่ชอบกาแฟค่อนข้างเข้มหน่อยมันจะได้โทนทางนี้
อื ม
ส่วนอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยต้องการละ มันจะมี พวกกลิ่นจากการคั่ว พวกกลิ่นจาก คล้ายๆกับแบบเป็นกลิ่น ธัญพืชกลิ่นอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยต้องการ เพราะว่า
ครับ
มันคือกาแฟที่ไม่สมบูรณ์
อื
อย่างตอนที่เราคั่วมา
ม
เราจะเห็นเม็ดบางเม็ดที่สีมันอ่อน คือมันไม่มีสารอาหารจนมันไม่
ครับ นี่แบบนี้
มีน้ำตาลอันนี้คือเม็ดที่คัดทิ้งก่อน
โอ้
ถ้าเราดูอ่ะเราจะเห็นว่ามันมีบางเม็ดที่มันแคะแกรน
ไม่ใช่เม็ดเดียว
อย่างเช่นเม็ดเนี้ย มันจะแทบจะไม่เหลือเนื้อของเมล็ดเลย มันจะกลายเป็นเรือโค้ง
อ๋อเออเป็นเรือโค้งๆจริงๆ
ๆใช่ มันเหมือนคั่วออกมาแล้วมันก็จะ ไม่ได้รสชาติ ก็จะเป็นกาแฟที่แบบรสชาติจืดๆ
ครับ เออ
ถ้าคั่วไปนานๆ มันก็จะไหม้ไปอย่างเดียว ไม่ได้เกิดรสความหวาน ไม่ได้เกิด ปฏิกิริยาอะไร เท่าที่เราอยากได้
ไม่น่าเชื่อมันจะซับซ้อนกันขนาดนี้
ซับซ้อนซับซ้อนพี่กะว่าจะเอาไอติมเติ้ลมา
ซับซ้อนมาก
อันนี้เป็น จากร้านกระทรวงการคั่วครับ
กระทรวงการคั่ว
Ministry of Roast ที่อยู่ตรงแถวแถวที่ไม่เคยไปอะแต่ว่ามันอยู่แถวแถวทองหล่อ
โอ้
เขาวาดเองก็เลย
สุดยอด
เนี่ยเดี๋ยวจะดริปให้เติ้งกิน ตัวเนี้ยก็คือ พี่ก็จับได้ว่ามันเป็นส้ม เขาก็บอกว่ามันมี mango มันมีวันรุ่งขึ้นบอกว่ามันมีมะกรูดด้วย พี่ก็แบบเฮ้ย กูไม่เจอทำไมมึงเจออะไรอย่างเงี้ย เออกาแฟมันเหมือนตอน test ตอนที่เรา test มันจะได้รสชาติค่อนข้างหลากหลาย
ครับ
ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนที่กินอาหารแต่ละอย่างมา ว่าถ้าเราจะคั่วกาแฟเสร็จเราจะมาชิมกาแฟเขาเรียกวิธีการชิมกาแฟนี้ว่า cupping
ครับ
ก็คือจะต้องบดกาแฟที่มีขนาดใกล้เคียงกัน
อืม
อย่างต่อเนื่องพี่ก็เลยต้องมีเครื่องบดไฟฟ้าไม่งั้นพี่ก็จะชอบใช้เครื่องบดมือ
ครับ อ๋อ อ๋อโอเค
เราจะใช้เครื่องบดมือง่ายๆแบบนี้ อันนี้ซื้อมาจากขึ้นดอยไปพร้อมกับพี่เขาแล้วก็ถูกใจก็เลยขอซื้อพี่เขาต่อมาเลย
อ๋อ
เป็นเรียกว่ามือสองแบบ
มือสองแบบเจ้าของยังไม่ได้อยากขาย
รวดเร็ว เจ้าของไม่อยากขายหลักๆการบด การเลือกซื้อเครื่องบดอ่ะพี่จะซื้อเครื่องบดที่เป็นเฟืองบด เดี๋ยวเราบดเสร็จเดี๋ยวจะถอดให้ดู
ครับ
เหมือนกับว่า อันนี้เราต้องการชงประมาณกาแฟ 15 กรัม ตาชั่งถ้าจะชงดริปควรจะมีตาชั่งไว้ด้วยตาชั่งที่ถ้าให้ดีก็คือมีทศนิยม1ตำแหน่งแล้วก็จับเวลาได้
จับจับตาช่างต้องจับเวลาได้ด้วยเหรอครับ
ไม่งั้นเรา ใช่เพราะเราจะเทแล้วก็จะดูเวลาไปด้วย
อ๋อโอ้
มันไม่ควรจะเกินกี่นาทีเราจะมีตัวเลขในใจอยู่อย่างพี่อ่ะพี่คิดว่าของพี่อ่ะพี่ต้องการแค่ไม่เกิน3 นาที ไม่งั้นกาแฟพี่จะติดขมติดอะไร
อ๋ออ๋อพอบทเนี่ยครับ
พอบดเสร็จ ถ้าบดละเอียดบางทีน้ำมันก็ไหลช้าเกินไป
โอ้โอ้โอ้
พอมันบดจนมันฟรีแบบนี้ก็คือหมด มันก็ถอดมันจะมีกาแฟติดๆอยู่
โอ้ตอนนี้เตาเริ่มเดือดแล้ว
ถ้าเติ้งลองดมดูมันจะมีพวกกลิ่น หลังจากบดจะเห็นได้กลิ่นชัดเจน
นี่ผมได้กลิ่นเลยเนี่ย
กาแฟ
ได้กลิ่นหอมหอมมาก
เลยเราต้องถ้าเราจะกินกาแฟ เราควรจะมีเครื่องบดกาแฟเอาไว้
โอ้
ไม่งั้นเราจะได้กาแฟที่แบบมันจืดชืดกลิ่นหายไปหมดแล้ว
โอ
ถ้าให้เขาบ้ดมาจากร้าน กว่าจะมาชงในแต่ละวัน
นั่นแป
อายุมันสั้นลงเยอะเลย
ลว่าที่ผ่านมาที่เรากินกาแฟผงนี่มันวิญญาณกาแฟมาก
มันเป็นกาแฟแต่งกลิ่นเอ้ยกาแฟสำเร็จรูปใช่ป่ะ
ๆครับ
มันคือกาแฟแต่งกลิ่น
อืมมันไม่ใช่กลิ่นแบบนี้จริง
นี่เดี๋ยวพี่ล้างกระดาษกรองก่อน กระดาษกรองปกติมันจะมีกลิ่น แต่กระดาษสีขาวอะไม่ล้างก็ได้ ไม่ค่อยกลิ่นไม่ค่อยแรง แต่ถ้าเราเทน้ำเนี่ย สังเกตว่า มันจะ กระดาษมันจะแนบอยู่กับ dripper อุปกรณ์ที่เราใช้เรามีอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์จะไม่ใช้ก็ได้เป็นแก้วเป็นอะไรมาลองเลยก็ได้
ครับ อื
เพราะเราจะชงกินทีละน้อยก็ชงแค่แก้วเดียวอยู่ละ
ม อืม
อันนี้เรียก dripper dripper เป็นตัวเอาไว้ใช้วางกระดาษกรอง
ครับ อืม โอเคครับ
เราล้างกระดาษกรองเสร็จกระดาษกรองก็คือมันจะแนบอยู่กับ
แล้วก็สาดใส่หน้าผม โอ้ย
ร้อนอันนี้ไม่ใช่น้ำกรดเราจะสาดน้ำกรดเท่านั้น
โอ้โหโหดร้าย
แล้วก็ เราก็จะเทกาแฟไป
ครับ
ถ้าบดละเอียดแปลว่าน้ำมันก็จะไหล ช้า ไหลช้ากาแฟมันก็มีตัวแปรของกาแฟดริปมีอะไรบ้างมีเวลา
อืม ครับ
มีอุณหภูมิน้ำ พี่จะใช้อุณหภูมิน้ำประมาณ93ลงมานิดหน่อยมันพี่มีเวลาในการชิลนั่งตบกาแฟ
ซึ่งตอนนี้มัน 93.8
ใช่ ก็บางคนเขาจะเจาะรูตรงกลางเอาไว้นิดนึงให้น้ำมันไหลง่าย
ครับ
พี่ก็เปิด
ว้าว
คลิกก็ให้มันลงเร็วก็เปิดนี้ 92.5 ละพี่เริ่มเดือดได้ออกมา
เหมือนมามันมีแอร์เป่านะ
ใช่ นี่พี่ก็จะเทน้ำแค่เท่าๆกับที่กาแฟมันอยู่ในถ้วย
อืม
อันนี้พี่เทไป12กรัมก็พอนิดหน่อยไม่ให้น้ำกาแฟมันหยดลงไปข้างล่างอันนี้เริ่มหยดนิดนึงละ
อ๋อ
มันมีไอ
โอ้
ทิ้งไว้ประมาณ30วิตอนนี้เราเรียกว่าการบลูมกาแฟ
ครับ
กาแฟมันจะมีแก๊สค้างอยู่เราต้องการเอาแก๊สที่ค้างอยู่ในเมล็ดกาแฟออกไป นี่ครบ30วิแล้วพี่เท
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามีแก๊สอยู่กลายเป็นว่าน้ำมันจะไม่ไปสัมผัสตัวผงกาแฟ เพราะว่าแก๊สมันอุ้ม
ครับ
กันน้ำไม่ให้เข้าไป
นี่ผมยังไม่เคยกินกาแฟที่มีความละเอียดขนาดนี้มาก่อนเลยครับ ปกติไปถึงร้านก็สั่งแล้วก็กิน
ถ้าเป็นเอสเพรสโซ่ มันรายละเอียดมันจะอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เขาไปเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เปิดร้านละ
อ๋อ
เขาไปเซ็ตเครื่องบด คือแต่ละวันกาแฟที่ใช้อาจจะบดไม่เท่ากัน
ครับ
เขาก็ไปดูว่า วันนี้บดเท่าเดิมแล้วน้ำมันไหลช้าลงเขาจะบดให้ละเอียดน้อยลง
โอ้
น้ำไหลเร็วเขาจะบดให้ละเอียดมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ไปเซ็ตจนช็อตเขาได้แล้วเขาค่อยมาเริ่มขายเรา
โอ้โห
แล้วตอนเย็นเขาก็ต้องล้างเครื่อง เราเทน้ำประมาณ220กรัม
220 กรัม
ก็ใกล้เป็น15เท่าของ กาแฟที่เราใส่ไป
ครับ ซึ่งนี่เราเททั้งหมดอยู่บนเครื่องชั่งอย่างละเอียดหมดเลยครับเนี่ย
ใช่
อืม
เราต้องการให้น้ำอ่ะมันไหล จนหมด อันเนี้ยภายใน2นาทีครึ่งถึง3นาที
ครับ
ไม่ควรเกิน3นาทีครึ่ง
ครับ
3นาที ก็จะเริ่มมีความขมติดมาแล้ว อันเนี้ยน้ำไหลเร็วกว่า2นาทีครึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าพี่อาจจะบดหยาบไป
อืม แปลว่าจริงๆเราต้องกวนให้มากกว่านี้
ใช่เราต้องบดไปปรับเบอร์บดให้มันละเอียดขึ้น
ครับ
หมดละ ก็ได้กาแฟแก้วหนึ่ง ปกติเราก็จะทำให้มันเย็นก่อนที่จะ กิน ถ้าไปตามร้านกาแฟดริปเราก็จะเห็นเขาเทกลับไปกลับมาอยู่สักพักหนึ่ง
อ๋อ
เขาถึงจะมาเสิร์ฟเรา แล้วเขาก็จะแอบชิมนิดนึงว่าเขาชง มารสชาติเป็นยังไงบางทีถ้ามันไม่ดีก็อาจจะเติมน้ำเพิ่มให้รสชาติมัน โอเคขึ้นได้อะไรเงี้ย
ครับ
คือน้ำกาแฟช่วงท้ายๆเรายิ่งเทไปมันจะยิ่งมีสิ่งที่เราไม่ต้องการออกมามากขึ้น เราหลีกเลี่ยง
อืม
ความเข้มความชัดของรสชาติบางทีเราอาจจะมาเติมน้ำทีหลัง
ครับ
มันจะง่ายกว่า กาแฟถ้าเกิดแยกสกัดช่วงแรกๆกาแฟจะหวานเปรี้ยวมีความจี๊ดจ๊าดมากกว่าแอบชิมก่อน
อืม ครับ เป็นไงครับ
ส้ม ยังส้มอยู่
ส้ม นี่คือกาแฟส้ม
กาแฟที่
มีรส
มีรสชาติของส้ม
โอ้ผม เอาละครับ ทุกคน ผมโอ้โหผมรู้สึกว่าผมอ้วนเลย เฮ้ยผมจะกินกาแฟพี่ม่อนแล้วนะฮะ เฮ้ยกินแต่กลิ่นหอม หอมหอม
ตอนชิมเราจะเหมือนบางทีคนชิมกาแฟเขาจะ เราเรียก slurp กาแฟเหมือนพยายาม ซื้อ ขึ้นมาให้เร็วที่สุดให้น้ำมันสเปรย์อยู่ในปาก
ให้น้ำมันสเปรย์ในปาก พี่ม่อนทำได้ยังไงครับ
มันจะเหมือน ทำช่วงนั้นแหละเราไม่ต้องยาวถ้ายาวมันคือบางทีมันจะคล้ายซดก๋วยเตี๋ยวมากเกินไปมันจะแบบสั้นๆอ่ะ
ฝึกมาจากร้านราเมง เกี่ยว อันนี้มันที่กินกาแฟดริปอะครับ อันนี้คือรู้สึกดีที่สุดเลย
เวอร์แหละเลิกแม่ง
ดูสายตาผมจริงใจผมเป็นคนจริงใจ แล้วถ้าคนที่เขาแบบดูคลิปแล้วอยากจะมาชิมกับพี่บอนบ้างครับต้องทำยังไง
ก็จริงๆก็
เราขับรถมาได้เลย
ขับรถมาได้เลย วันเสาร์อาทิตย์พี่ก็อยู่บ้านถ้าเมีย
ถ้าเมียไม่
ไม่เรียกตัวไปไหน
แล้วถ้าอยากจะมากินวันจันทร์ถึงศุกร์อะครับ
ไม่อยู่ครับทำงานครับยังต้องใช้หนี้ <laughs> อันนี้งานอดิเรกอยู่
เดี๋ยวถ้ามาหลังจากนี้ห้องนี้จะสวยงามมากเลย
เราจะจับนิดนึงครับ
ใช่จะเป็นแบบเสาร์อาทิตย์นี้มา
พยายามอันก็จะมีเครื่องชงกาแฟวางอยู่ตรงที่มีหนังสือตรงนั้นนะครับ แล้วก็เราก็จะไปดริปกันตรงบาร์ตรงโน้น
อยู่ตรงบาร์ตรง
ตรงนี้
อ่า แล้วก็จะเห็นเครื่องคั่วกันแบบจัดๆตรงนี้
ใช่ตรงนี้จะไว้ชิมกาแฟกันแล้วก็ไว้เก็บของ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบมีคนมาบอกพี่บอนว่าแบบเฮ้ยอยากได้คั่วแบบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับสดๆเลยพี่บอนจะคั่วให้ไหม
คั่วได้
จริงป่ะ
แต่ว่าก็จะมีเม็ดกาแฟตอนนี้คือเราต้องการสนับสนุนกาแฟไทยเนาะ
อืม ครับ
เราก็จะไม่ได้มีเม็ดกาแฟนอกแบบรสชาติหวือหวามาแต่รับรองคั่วมาแล้วก็จะ
อ่า อืม
ได้กาแฟหวานหวาน
ครับ
อมเปรี้ยวนิดหน่อยเป็นรสแบบที่พี่ชอบ
ขออีกได้ไหมครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่บอน
พี่ชอบกาแฟแบบ
กาแฟแบบ
กลมๆครบรสเขาเรียกครบรส
อ๋อ
แต่ไม่ได้แบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้มีกลิ่น
แล้ว อันนี้ถือว่าครบรส
ก็เปรี้ยวหวานนำเปรี้ยวตาม
หวานนำเปรี้ยวตาม
อืม
เออใช่จริงๆครับ มีหวานผมบอกไม่ถูกอาจจะเป็นเพราะว่า
แล้วก็มันจะกาแฟที่ดีคือมันจะค้างอยู่ในปากในคอเราจะรู้สึกแบบเวลาเราหายใจอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกถึงกลิ่นในคอเราขึ้นไปที่จมูกอยู่แล้ว เรากินอะไรเราจะรับรู้ รสชาติก่อนแต่ว่า มันก็จะระเหยขึ้นไปหาโพรงจมูกเราซึ่งถ้ากลิ่นมันค้างอยู่นานอ่ะก็คือเป็นตัวหนึ่ง
เออ
เป็น สิ่งหนึ่งที่จะบอกว่ากาแฟนั้นมีคุณภาพดีไหม
เป็นกาแฟดีแล้วผมกำลังนึกถึงว่าเวลาเรานั่งทำงานไปแล้วก็จิบไปแล้วแบบ ไป
ไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหมครับมันจะเย็นไปซะก่อนแต่ว่าระหว่างที่ทำไปแบบตอนไม่ได้จิบอะเรายังได้กลิ่นกาแฟอยู่ในทางลมหายใจเรา
เรา ใช่ใช่
มันจะรู้สึกดีตอนที่แบบเออเออจริงจริงจริง โอ้ย
ตอนเย็นแล้ว กาแฟจะรู้สึกหวานขึ้นและเปรี้ยวขึ้น
อืม อืม
จะจับรสชาติได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นตอนที่เราชิมกาแฟเราต้องชิมทุกอุณหภูมิ
อืม
เราก็จะบอกเขาได้ว่ากาแฟตัวนี้นะถ้ากินตอนที่เขาแข่งกันอ่ะ
ครับ อืม
เขาจะบอกเลยว่าตอนอุ่นรสชาติเป็นอะไรกลิ่นเป็นอะไร
ครับ
ตอนเย็นแล้วรสชาติกลิ่นเป็นอะไรเขาแยกเลย
อืม ถ้าจะมาที่นี่ต้องมายังไงครับพี่บ้าน
ก็เปิด Google Map ครับ
ครับ
search ว่า roast แล้วก็คอม เรียกว่าอะไรนะคอมมาด้านบน
Apostrophe
apostrophe แล้วก็ n
N
แล้วก็วรรคแล้วก็ roll มันก็จะขึ้นมาเป็นบ้านพี กับโรงคั่วอยู่หน้าบ้าน
ครับ ครับ
ตอนแรกเติงบอกว่านี่คือป้อมยามหรือเปล่าต้องแลกบัตรตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้คือโรงคั่วกูเอง
ไอ้พี่บอน ต้องบอกว่า บ้านพี่บอนใหญ่โตมากครับ ใครเข้ามาอย่าเพิ่งตกใจนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นเนี่ยครับโรงคั่วเป็นอันดับแรกเลยนึกว่าป้อมยาม
อืม
นึกว่าต้องแลกบัตรใช่ แล้วก็จะมาเจอเนี่ยครับ เจอพี่บอน
ใช่ ก็จะ
แลกบัตรไม่ใช่ <laughs> พี่บอน
เราก็จริงๆก็เหมือนกับทักใน Facebook มาก่อนก็ได้ครับเรามีเพจชื่อ
อ่า
Roast'n Roll เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า วันก่อนเจอพี่ที่เคยอยู่ระยองครับเขามาแล้วเขาก็เปิดแผนที่มาตามเพจ
ครับ
เขาก็บอกว่าตอนนี้ถึงปลายทางแล้ว
เป็นไงครับ
รอบๆมีอะไรบ้างอ๋อมีป่ากล้วย พี่ไปปักไว้ผิดที่แล้วพี่เอากลับมาไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นที่อยู่ในเพจมันยังผิดอยู่ครับเพราะฉะนั้นเปิด
รีบมาแล้ว
Google Map ครับชัวร์สุด
โอเคครับ
แล้วก็ทักมาในเพจว่าวันไหนจะมาอะไรเงี้ยก็สามารถนัดกันได้
อืม ได้ครับ
เพราะว่าพี่ยังมีลูกเมียที่ต้องดูแลอยู่พี่อาจจะมาครัวแค่วันเดียวต่ออาทิตย์ ครัวให้เพื่อน
ครับ สุดยอด อย่างนั้นก็ ฟิง ฝากเพจ Roast and Roll ด้วยนะครับ ไปกดไลค์กดติดตาม
ครับ ใช่ถ้าเติงเอาไปลงก็ฝากใส่
ได้ ใช่ใช่
ไอตัวไอ้นี่ไว้ด้านล่าง
เดี๋ยว ใส่ลิงก์เพจพี่บอนไว้ด้านล่างคลิปนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ หากใครอยากมากินก็กด Google แบบมาแล้วก็เข้าไปทักพี่บอนในเพจ โทรมาก็ได้ในเพจก็มีเบอร์ มีไหมครับ
ในเพจมีครับ
ในเพจมีเสาร์อาทิตย์นะครับ มาหาพี่บอนได้เลย เหมาะกับคอกาแฟจริงๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตามพี่บอลด้วย วันนี้ขอบคุณพี่บอลมากเลยที่ให้ผมมาสนุกและติดตามความรู้กับเม็ดกาแฟนะ
ครับเดี๋ยวเจอกันอีกครับ
เจอกันอีกแน่นอนผมจะติดตามพี่บอลให้ถึงที่สุดเลย เรียกว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ทำตามหากาแฟนะครับ Goliday จะออกมาตามหากาแฟกับพี่บอลนะครับยังไงเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสำหรับ EP นี้บ๊ายบายบ๊ายบายพี่บอลบ๊ายบาย